มาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านไปวันนี้มีเมนูง่ายๆครับกะหล่ำผัดไข่ใส่วุ้นเส้นครับนี่อันดับแรกกับน้ำมันมะกอกลงไปกันเลยครับในกระทะเอากระเทียมลงไปเจียวให้มันหอมๆนี่ผัดไข่ไปก่อนครับตีตีตีให้มันเข้ากันครับเดี๋ยวเราผัดไข่ไว้ให้มันเป็นแผ่นเป็นเบิ้งดีๆงามๆเหมาะๆเดี๋ยวเราจะแยกไว้นะท่านผู้ชมนี่พยายามเนี่ยให้มันเป็นแผ่นเป็นชิ้นนะครับบ่บ่ให้มันเละมันแหลวจนเกินไปเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ครับเอาให้มันเป็นชิ้นแบบพอดีคำแบบเนี้ยครับท่านผู้ชมแล้วก็เอามาพักไว้สักกำก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ใจกระทะนี่ต่อครับกระทะนี่ไม่ต้องล้างนะครับนี่เดี๋ยวผัดกะหล่ำต่อเลยครับน้ำมันมะกอกใส่ลงไปแหมน้อย เอากะหล่ำลงไปผัดครับให้มันสลดเห็ดสักน้อยให้มันยอมๆเห็ดสักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ปรุงรสครับน้ำปลาแหวดขอบกระทะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยลงไปผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายตัดเหี่ยน้อยหนึ่งนะครับนี่คือมันสลดคือมันเข้าพริกเข้าเกลือเข้ากันดีๆแล้วก็กำนี้ก็เอาอันอะอย่างก็วุ้นเส้นเนาะวุ้นเส้นลงไปเลยนะครับอืมวุ้นเส้นเปื่อยสุกได้ตีแล้วก็ไข่ที่เฮาพักไว้เตรียมไว้นี่ครับเอาลงมาคลุกแม่ลุ้นเลยครับนี่เอาไปจัดจานเลยครับเมนูนี้ยากง่ายๆครับโอ้โหลองไปย่าพอเดอร์ครับกับข้าวกับล้ำเลยนะครับ